ครับท่านปลัดครับเอ่อเทศบาลมีแนวทางหรือกระบวนการในการสรรหาและบรรจุบุคลากรอย่างไรบ้างครับ
ค่ะถ้าเมื่อในส่วนของพนักงานจ้างของเทศบาลนะคะอันดับแรกก็คือ เราต้องมีอยู่ในกรอบเป็นอัตรากำลังนะคะมันจะมีเป็นอัตรากำลังสามปีของเทศบาล ถ้าเป็นในส่วนของโครงสร้างของพนักงานจ้าง มันจะมีพนักงานจ้างภารกิจ พนักงานจ้างทั่วไป พอมีตำแหน่งว่างอยู่ในกรอบอัตรากำลังเราแล้วก็คือแล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในส่วนของกองไหน
ครับ
ค่ะถ้าเหมือนว่า ยกตัวอย่างเหมือนว่าอยู่สำนักงานปลัด
ครับ
แล้วก็เป็นในส่วน ถ้าเป็นของสำนักปลัดเทศบาลนะคะเป็นของเราเทศบาลถ้าว่าเป็นในส่วนของสมมติว่าเป็นพนักงานจ้างภารกิจ
ครับ
มันจะแยกเป็นภารกิจกับตัวไปละถ้าเป็นพนักงานจ้างภารกิจนี่ก็คือ กระบวนการของการสรรหามันก็ต้องเป็นไปตามประกาศ นะก็คือมันจะมีประกาศในส่วนของหลักเกณฑ์การสรรหาพนักงานจ้างอยู่แล้วค่ะ
ครับ
กระบวนการก็คือ เอ่อแต่ละกองก็มีตำแหน่งว่างก็จะเปิดบันทึกมา ก็ให้ทางการหลักทรัพย์นะคะการบุคลากรนี่ก็จะเปิด ในส่วนของเสนอถึงนายก
ครับ
ว่าให้ดำเนินการข้ออนุมัติ ดำเนินการ จัดหาสรรหาบุคลากรในตำแหน่งที่ว่าง ก็ทีนี้ก็
อืม
เมื่อนายกอนุมัติแล้วก็มาสู่กระบวนการของการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหา
ก็นี่ก็เป็นกระบวนการนะครับในการสรรหาของเทศบาลนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวเรื่องคะแนนไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเจ๊จัดการให้เอง
ขอบคุณมากนะเจ๊แบบนี้ผมก็สบายเลยไม่ต้องอ่านหนังสือ
นี่น้องฝากด้วย
เฮ้ยเจ๊คุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ คุณกำลังทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน
ท่านปลัดก็รู้ระบบมันเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช้เส้นสายเราจะขึ้นไปได้ยังไง
สวัสดีครับท่านปลัดผมเองก็อยากมีโอกาสในการทำงานนะครับ
แต่โอกาสที่ได้มาจากการโกงมันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ
เฮ้ยนกนายจะอ่านหนังสือไปทำไมวะอ่านไปก็ปวดหัวจะตาย นายเชื่อเราสิ การใช้เส้นมันดีกว่าการอ่านหนังสือนะ
เราว่าเรามั่นใจว่าเราอ่านหนังสือได้แล้วก็เราคิดว่าองค์กรรัฐควรได้คนที่มีคุณภาพจริงๆก็เราก็มีเซนส์ด้วย
งั้นนายก็อ่านหนังสือแบบนี้ต่อไปเถอะยากว่ะ เฮ้ยนายจะอ่านหนังสือทำไมเนี่ย อ่านไปก็ไม่เข้าใจหรอก
เฮ้ยเราขอทบทวนกฎหมายนิดนึงนายอย่ากวนได้ปะ
โอ้เอาเวลามานั่งดู ติ๊กต็อก ดีกว่า โอ้ยนกแค่นี้นายจะทนไม่ได้เหรอ เสียเวลาเปล่า
เข้าห้องสอบได้ค่ะ
แล้วก็มีความสุข
ทุกคนลองตรวจชื่อแล้วก็เลขบัตรดูนะคะว่าตรงกับชื่อตัวเองไหม ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ อย่าลืมกดนะคะ ห้ามทุจริตในห้องสอบโดยเด็ดขาด ไม่มีการพกโพยอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงหรอกกรรมการเขาไม่เห็นหรอก
หมดเวลาแล้วนะคะ เอ่อ กรรมการเก็บข้อสอบได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันประกาศผลสอบนะคะ รายชื่อผู้ที่ผ่านคัดเลือกก็อยู่ในซองนี้แล้ว ผู้ที่ผ่านคัดเลือกก็คือ คุณป๊อปค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ ผมทำเต็มที่แล้วผมทำไมผมถึงไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยคุณต้องเข้าใจสิ คนที่มีเงินและมีอำนาจอะทำได้ทุกอย่าง งานนี้ผมจ่ายไปเยอะนะ
มันไม่ได้ ท่านประหลัดครับ
ครับ
ผมขอแย้งได้ไหมครับ
มีเรื่องอะไรกันครับ
ผมเห็นเขาคอร์รัปชันตั้งแต่ตอนเข้าสอบ ท่านเนี่ยจะให้ประชาชนพึ่งพาอะไรจากคนแบบนี้ครับ
อืม
มันไม่แฟร์ครับผม
เหตุการณ์นี้ผมก็เห็นเหมือนกันนะว่าคุณป๊อปเนี่ย ให้เจ๊เขาไป ซื้อคณะกรรมการใช่ไหมครับ ใช้เส้นสายอย่างนี้มันไม่ค่อยถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นผมจะตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้ และจะ
โอ้ท่าน ผมจ่ายไปเยอะนะงานเนี้ย
คุณจ่ายอะมันก็ถูกอ่าเริ่มครับ
ผมก็ไม่ยอมนะครับ
ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้ดีที่สุดได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตในการสอบครั้งนี้ มีใครจะอธิบายเรื่องนี้ให้ผมบ้างไหมครับ งั้นผมมีหลักฐาน ถ้าไม่มีใครอธิบายเรื่องนี้ได้ คุณเลขาเปิดหลักฐานเลยครับ ในภาพนี้เป็นคุณใช่ไหมครับ คุณอธิบายเรื่องนี้
ขอโทษค่ะ พอดีหนูโดนเจ๊ใหญ่บังคับมา
ผมไล่คุณออก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ เอ่อท่านเรียกพวกผมมาทำไมครับผม
อ๋อ วันก่อนที่ผมตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องการทุจริตอ่ะ ผลออกมาแล้วนะ ว่าคุณป๊อปอ่ะทุจริตจริงๆ
โอ้ท่าน นี่ผมก็จ่ายไปเยอะแล้วนะ
แล้วถ้าผมปล่อยให้คนที่ใช้เส้นสายแบบคุณเข้ามาในองค์กรเนี่ย มันก็จะทำให้องค์กรได้คนที่มาไม่มีประสิทธิภาพ และผลคะแนนจริงๆอ่ะ ก็เป็นของคุณนพเขา
ก็ ผมก็ขอบคุณท่านมากที่ตรวจสอบนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว สำหรับข้อคิดที่ได้จากละครเรื่องนี้นะครับ องค์กรที่ดีควรคัดสรรบุคคลที่มีคุณภาพเข้ามาทำงานภายในองค์กร
เสียความรู้สึก
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.